ปาล์มทำความเร็วปาล์ม
มาแล้วครับมาแล้ว
ปาล์มเร็ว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 
ที่ ตรงใต้ครับ
เร็วเร็วเร็วพี่ไหลแล้วพี่ไหลแล้วไหลแล้วพี่ไหลแล้วพี่ไหลแล้วพี่ไหลแล้ว
ตรงใต้เวสทรงเหนือโอ้โหดิฟมาเลย
ไหลแล้ว หลดหลดไล่หลดไล่
ตรงใต้อ้าวงามไส้
เรียบร้อยปาล์มแล้วเอาเร็วเร็ว
เรียบร้อย ตรงตรงเหนือแพ้ตรงใต้อ่ะ
ไม่พี่มันแค่แหกแค่แหกนิดหน่อยโอ้โหบอกแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
รถเลง
ไง
รถอินโดอะครับ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอืมก็วันนี้อยู่กับผมน้อยเกมนะครับก็วันนี้อยู่กับเจ้ากวางนะครับก็รถสิบล้อ รถสิบรถสิบล้อสัญชาติเชียงรายนะครับ <laughs> ที่อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับก็
ได้มาแล้วมาวิ่งดินขึ้นเขาดีกว่า
จริงๆรถสีก็คล้ายกันเฉยๆแหละครับทุกคนแต่ผมก็จะทำนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยไปโมทีหลังว่าเอาติดสติกเกอร์กวางนะครับ
ที่ไอ้ถนนบนเขานี่มันวิ่งได้หรือจริงๆหรือเปล่าวะนะหรือว่าเป็นแค่ลายวะ
โอ้ย ชนชนชนนี่ทุกคน เราขับรถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆที่ผมชอบมากเลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอทีมงานเราก่อนนะครับเขากำลังขึ้นดินอยู่นะครับผมโน่น
เอาเอาพี่เอาเอาเอาผมผมลืมผมลืมเปิดล็อกล็อกลูกก็ว่าอยู่
อ๋อ เกมลงข้างทางครับเพิ่งเปิดคลิป
ลืมปลดล็อกลูกครับทุกคน
แล้วเอาแล้วโอ้
เนี่ยปาดหน้า
โอ้โหดูดิ อันนี้อันนี้ตีนผีของจริงเลย
ขึ้นดินใช่ไหมพี่ขึ้นหินใช่ไหมพี่วันนี้
นวดอ่ะ ใช่ หิน นี่เราไปเทไกลหน่อยนะทุกคนวิ่งหินแบบ
นี่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นหินก่อน
ข้ามแมปกันเลยทีเดียว รอรอรอ โน่นโน่น ขึ้นเสร็จแล้วสองคันเหลือคันหนึ่งนะครับผม
เรา ขึ้นหินแป๊บเดียวนะพี่ ใช่ถ้าไปใส่ฝาครอบแล้วใส่ไอ้ด้านล่าง
มาแล้วมาแล้ว แล้ว
มาทุกคนมาเราไปรวมกลุ่มกันก่อนนะครับ นี่รถ อ้าวพี่ไม้จะไปแล้วนะครับทุกคน อ้าวผมพร้อมแล้วทุกคน ปามปาม
ไปไปไป
รถใต้นำนะครับรถใต้นำ
ตามมาครับตามมา
นี่ทุกคนก็เท่ๆเลยนะครับนี่ อืม นี่เราขนหินนะครับขนหิน
ไปแล้ว ครับ
ก็ลูกค้าอยู่ไกลนะครับบ้านลูกค้าอยู่ไกลหน่อยนะครับ อืม ซิ่งซิ่งครับซิ่งซิ่งควันดำอ่ะรถ
ลืม ลืมเปิด ลืมปิดไฟ
โอ้โหรถพี่ไม้
โอ้รถแรงอะครับน้องๆ
ไม่ไม่พี่รถพี่ไม้ควันรถพี่ดำควันดำปีเลยพี่เครื่องพังนะ ถ้าควันขาวนี่คือเครื่องไปแล้วนะพี่รู้เปล่า
ก็รถแรง รถแรงครับทุกคน
อืมเขาไปกันแล้ว เราก็ยังมาเก็บรูปอยู่เลยทุกคน
เออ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 
ถึงเวลาเหยียบแล้วครับทุกคนเอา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 
อ๋อ เออเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ปาล์มทำอะไรปาล์ม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้สึกว่า แกน วาย พี่จะเน่าว่ะ พี่แกน วาย เน่านิดนึง
อ๋อ
กลับมาแล้ว โอ้ยควันดำ ตามมาครับตามมา
เป็นไวเมาส์พี่เหรอพี่
ฮะ แกน Y เน่า แกน Y ไม่ชอบล็อก เป็นไรไม่รู้
อือปีนปีนปีนพี่เปลี่ยนเมาส์ได้แล้วพี่สองร้อยกว่าก็ดีแล้วพี่ของแฟนเทคอะพี่ผมว่าจะเปลี่ยนเมาส์ไปใช้ของแฟนเทคอยู่เหมือนกันนับโวผมเริ่มคลิกคลิกเบิร์นแล้วพี่
เห็นนี่ ตามมานะครับผมโอ้โห
พี่ขับไปไประวังคลิปสั้นนะ
นี่คือแบบ เอ้ยทางทางมันมันมันจะไปอันนี้ไงตรงนั้นอ่ะไอ้มันมันจะไปทางรถไฟตรงนู้น
นะครับ
คือเลยพาลัดมาทางนี้
เคนนู้นทำงานอยู่นะครับเคนทำงานอยู่นะทุกคนเฮ้ยอันนี้ดินใครมาเทไว้นี่
อีนี่แหละ
พี่มาเทไว้ตอนไหนอะ
เทไปเมื่อวานนี้
อืมพี่ไม้ไปนู่นแล้วครับทุกคน
โอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นี่เราไปเป็นขบวนสิบล้อครับเราขับเจ้ากวางนะครับ พี่ไม้เราด้วยรถใต้ของทีมพี่รถใต้ของแบบพี่ขับตามไม่ทันแล้วพี่
ไหน เออจอดรอจอดรอก่อนจอดรอ
เปิดไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟเลี้ยว
นี่ครับผมอยู่นี่ครับโยโยโย โอ้ช้าซะเหลือเกิน เราแรงอะครับน้อง
มันจะเลี้ยวไม่ทันนะฟาร์มเนาะ
ๆเรามันแรงอะ
เฮ้ยจะชนจะชนจะชนเกือบชนแล้ว นี่ทุกคนโอ้โหซิ่งซิ่งเลยอะดูควันพี่ไม้ดิโคตรดำโอ้โห
อีแมปมาโคตรแรงบอกเลย
ผมก็ดำเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยชนอีกแล้วโอ้ยโอ้ยตูด
เอ้ยเรามีดันเขาอีกนะเนี่ย
อ๋อชนดิโอ้ชนเฉยเลยเพราะอะไรมันคืนช้าทุกคน
นี
แฟน่
ได้เวลาแล้วกำลังกำลังดันเขาใช่ป่าวะ
ที่รอตรงกลางด้วย
ใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ใช่ปะ ไม่ใช่อยู่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้า
นี่ทุกคนเลี้ยวต่อนะครับเลี้ยวต่อ เราจะไปดันเขาต่อนะครับ
อูเสียงท่ออย่างลั่นนะ
อืม โอ้ยดูควันพี่ไม้ดิครับทุกคน
นี่เลี้ยวมานะผมเลี้ยวมาเลี้ยว เลี้ยวมา นี่ตรงนี้แหละของจริงบอกเลยทีนี้
อืมโอ้โหไหวไหม ไหวไหมเตก้าไหวไหม
ถ้าล็อกกี้อ่ะไม่ไหวแน่นอน ถ้าล็อกกี้คันนั้นอ่ะ
ลักกี้ ลักกี้วูบแน่นอนพี่แค่ขับผมมาหน้าแค่
วูบกลางอากาศ
แค่ขับแค่ขับขึ้นมาแค่ขับขึ้นถนนใหญ่ก็ชิบหายแล้วพี่
<laughs>
อ่าทุกคน ดันเขานะครับดันเขา
โอ้โห
โอ้โหเสียง
โคตรลั่นบอกเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถใต้เร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ไปแล้วไปแล้วรถเราแรงกว่าเพื่อนเลย
อืม พี่ไม้ไปนู่นแล้วทุกคน
เสียงโมนี่คือแบบปิ้วปิ้วเลยอะ แรงจัด ฮีโน่ทรงใต้
โอ้ยชนชนชน
โทวิเตอร์ เอามาแต่งทรงใต้เป็นไง นี่กระบะสามมิตรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่พี่กระบะสามเมตร สามมิตรสามมิตร อืมควันดำควันดำมากเครื่องอย่างแหลกเลยตอนนี้
ที่เสียงท่อผ่านเกิน
โอ
อันนี้ขึ้นมาบนจุดสุดยอดแล้วนะทุกคน
้ อืม
ยอดจุด โอ้โอ้โอ้ แล้วนะครับผม เป้าหมายเราอยู่ซ้ายมือนะครับผม
เล็ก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 
นะครับคนขับมืออาชีพนะครับ เก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อนจอดจอดจอดเบรกเบรก เก็บภาพสักแป๊บหนึ่ง จะเก็บภาพยังไงดี
โอ้ผมไหลด้วยอะ
เปิดกระจกหน่อยเปิดกระจก
สูงอ่ะบอกเลย
อืม
ยังไงดีวะ เออนี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไหวไหมไหวไหมระวังตกนะครับมีป้ายบอกด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหามุม
เดี๋ยวเรา อันนี้เราเก็บภาพก่อนนะครับ
เฮ้ยเกมงามไส้แล้วด้านหน้านี้คือแบบ <laughs>
เละเหรอพี่
โอ้ ยเกม เกม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเซอร์ไพรส์เนี่ย
อืม
เซอร์ไพรส์แน่นอน เนี่ยเซอร์ไพรส์อ่ะ
อะไรอะพี่ ผมยังไม่เห็นเลยพี่ผมตามอยู่หลังสุดเนี่ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อือหือ
<laughs> ไปได้ไหมน่า
ไพรส์เซอร์ไพรส์
เฮ้ยพี่ไม้เหมือนว่ารถจะติดนะครับทุกคน
อย่าพลาดนะ
ติดไหม
พลาดนี่คือแบบ
โอ้ไป
เจอแล้วเจอแล้ว
งามไส้เลยนะ
สะพาน โอ้โหสะพานนิดเดียวพี่
อย่าอย่าอย่า <laughs> บอกเลย ยังโหดอ่ะสะพาน
เพราะผมต้องทิ้ง ผมต้องทิ้งระยะหน่อยต้องทิ้งระยะเราต้องทิ้งหน้ารถหน่อย
เฮ้ยพี่ผ่านมาได้แล้ว
โอน อืม อือหือ ปาล์มไหวไหมปาล์ม ไม่ไหวอย่าฝืนนะ
<laughs> เอ้ยไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืน โอ้ยแม่งด้านหน้านี่คือแบบโคตรโหดอ่ะ นี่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 มีทีเด็ดกว่านี้อีกใครตีวงไม่พ้นนี่คือแบบจบอ่ะ เดี๋ยวนะดูลาดราวก่อน โอ้โหที่แม่งโคตรลึก
ไหวไหมไปได้ไหม
ใจเย็นนะ
อืมการกะระยะผมสุดยอดทุกคนมุมมอง
ของจริงโอ้โหตรงตรงนู้นว่าโหดแล้วตัวนี้โหดกว่าอีก
มุมมองบุคคลที่หนึ่งอะครับ ครับ
บอกเลย ยังโหดอ่ะ
ไปได้ไหมโอ้พี่ไม้ไหวไหมโอ้ผมจะตกหน้าผา ผมจะตกหน้าผาแล้วพี่ไม่ใช่รถ
โหดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยถอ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 ย
เฮ้ย พี่ไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดิ
ตายแล้วน่ะ
โอ้ยทำไส้ละ แบบอะไรวะเนี่ย
ไปได้ไหมเนาะ
ทำไส้ละ
ทางอะไรเนี่ยเออ
ทำไมมันแคบกว่าเดิมวะ แต่แม่งก็ปราบเซียนเลย
เราไปดูด้านหน้าโอ้ยด้านหน้าก็สะพานดีแล้วพี่ อีกนิดเดียว
ผ่านดี เนี่ยพี่จะหล่นแหล่ไม่หล่นแหล่นี่
ตายตายตาย ดูพี่ไม้นะครับทุกคน พี่ลากยาวทีเดียวได้ไหม
โอ้โหโอ้โห ใช่ล้อหล่นล้อล้อหล่นไปข้างนึง
<laughs>
ตามไส้ละงานนี้
ไหวไหม
เอ็มอย่าดูถูกพี่
พี่พี่เลี้ยวไปทางนู้นไปเลี้ยวไปทางนู้นพี่ฝั่งนี้จะตกแล้ว <laughs> แล้ว
<laughs> ต้องต้องมีคนตกบ้างแล้ววะ
ไอ้ปาล์มตกแน่นอนพี่เชื่อผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเรามืออาชีพอยู่แล้ว ล้อหน้าพ้น
มาครับเขาตีวงเรียบร้อยละ
ล้อหลังก็พ้นวะ
เราอยู่บนรถเราต่อนะครับ
<laughs> เหี้ยทางอะไรวะ อุ้ยรอดรอด รอดเราต้องรอด รอดมาแล้วครับผม
พี่ไม้รอดไปแล้ว
บอกเลยอย่างโหดอ่ะ
อืม ไม่ผมก็ไอ้ปาล์มไปแหละที่จะตกแล้วพี่
<laughs> มามาถูกทางซะด้วยนะเป็นไง จัด
ทางยากมากอยากจัดเลยอะ
ตกตก
มาแล้วมาแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
ปาล์มซิ่งเลยปาล์มซิ่งข้ามเลย
ทีมงานเราก่อน
ซิ่งข้ามเลยปาล์มเชื่อพี่
ไงเอาไง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยปาล์มมาได้ปะ เชี่ยอย่างเซียน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินหน้าให้เดี๋ยวพี่เดินหน้าให้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอรอเราดูอาจารย์เขาก่อน
นี่ผมผมไปได้อยู่แล้ว
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มหลด
ผม ปั๊มเมียถอยนะปั๊ม
โอ้โหตรงนี้อย่างแคบพอไปได้อยู่
มาเร็วเลย
ผมใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะพี่ โอ้ยพี่พี่พี่รถผมตกล้อผมร่วงล้อผมร่วงล้อผมร่วงได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
ดูดู
เออ
โอ้โหเอาลูกร่วงอีก
ได้อยู่พี่ไม่ได้อยู่นี่โคตรโดดเลยทุกคน
จัด เห็นเกมเรา
โอ้
โหดอะคนขับ
โห ก็ไม่มีทางไหนที่ผมเซียนเกมปราบไม่ได้อะครับ
เนี่ยทางนี้แหละเราจะปรับไม่ได้เนี่ยติดหินนี่
อ่าติดอยู่เลย
โอ้โหพี่
เอาพี่
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวพี่ถอยก่อน
เพราะว่าผมจะปิดไฟก่อนละเครื่องแหลก รอพี่ไม้นะครับทุกคน ไปได้มาเอ้าผมตกสะพานไม่นะอ้าวผมตกสะพานผมตกสะพาน
พี่ น้ำไส้แล้ว รถติด
ติดอะไรพี่
เป็นได้ไหมเนี่ย เนี่ยมันติด
ติดลูกเลยพี่
ใช่
พี่อย่าพี่อย่าล็อกลูกพี่พี่อย่าล็อกลูกถ้าพี่ล็อกลูกคือ
ใช่แล้ว พี่ไม่ได้ล็อก ไม่ไม่พี่พี่ไม่ได้ล็อกอันนี้
มันติดพี่มันติดขอบสะพานนี่เลยรอพี่พี่ต้องถอยออกมาก่อน
โอ้โห ถอยไม่ได้ ไงดีวะ
ล็อกลูกก็ถอยออกมาก่อนพี่ ตามต้องถอย
ล็อกไม่ได้ล็อกรูปไม่ได้
พี่ถอยเลยพี่พี่ดันถอยเลยพี่เพราะว่าตอนนี้ไม้มันไม้ไม้มันติดกับล้อพี่อยู่นะเออเดี๋ยวพวกผมช่วยดันเออ ปั๊มสิบล้อดันตูดหน่อยปั๊ม
โอ
ขับ้สิบล้อ
ยติดเลย
ถอดลูกถอดลูกแล้วชนอ่ะ
เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะขยื่นนิดนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออนั่นแหละพี่
<laughs> เอาเอางั้นพี่เดินหน้าเลยนะ
อีก
มาเลยมาเลย
ไม่ไม่พี่อีกอีกนิดนึงปั๊มอีกนิดนึงล้อใกล้จะพ้นไม้แล้วอีกนิดนึง เออนั่นแหละพ้นแล้ว
โอ้โห กว่าจะมาได้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหอย่างโหดเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนขอเก็บภาพก่อน
อย่านะ
เหี้ยอย่างโหด
อย่าคิดแม้แต่จะล่วงนะปาล์ม
ถนนอะไรวะเนี่ย <laughs> เหี้ยอย่างโหดว่ะถนนอะไรวะเนี่ย
อืมโคตรโหดเลย
ปราบเซียนของแท้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหด้านล่างนี่มีทางอีกว่ะเกมแต่เราต้องไปจัดซะหน่อยละ
part หน้าพี่ part หน้า
ด้านหน้าใช่ไหม
<laughs> ใช่พี่แค่ part นี้ก็โอ้โห
เอาใครล่วงวะ
ผมผมที่เนี่ย <laughs> กระโดดลงสะพาน
มามามา โอ้บอกเลยโคตรมันอ่ะ
สายฟาร์มขึ้นรถ
ด้านล่างไหมด้านล่าง มันไม่มี
ไหน
เอา
สะพานอีก
ไหนอ่ะ
ด้านใต้สะพานอีก
อ๋อสะพานเล็กเนี่ยเหรอ ไปไปไป
ด้านล่างนี่มีสะพานอีกอ่ะ โอ้ยทางไม่อย่างโหด
จะรอรอผมด้วยนะชะลอรถรอผมด้วย
เอ้าชิบหายแล้ว โหระวังระวังนะมันมีร่องมันมีร่องน้ำระวังติด ระวังร่องระวังร่องอ้อมมาก่อน
ปาล์มรถพี่อยู่หลังนะ
ครับครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราโยกก่อนโยกก่อน
เอ้ย โอเค
ติด <laughs>
ติดได้
ติดอะไรอ่ะ ติดร่องเหรอ
<laughs> โอ้โหอย่างโหดถนน เฮ้ยก่อนจะข้ามมาได้วะ เฮ้ยด้านหน้านี่มีเซอร์ไพรส์อะไรอยู่วะเนี่ย
มันจะมีอะไรอีกเนาะแค่นี้ก็ยากแล้ว <laughs> แค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว
เอ๊ะตรงนี้ตรงนี้มีกลับรถตรงนี้มีกลับรถ โอ้โห
อืม
โอ้โหมีมีบ่อหินตรงนี้
อือ แล้วใครจะมาขูดตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยรถไหล
อืม
เนี่ย เฮ้ยถ้าเราเอาแมคโครมาพี่ว่าไม่ถึงแน่นอน
อืมความตั้งแต่สะพานอันแรกแล้วพี่ <laughs> ตีโค้งยาวเยอะเกินป่ะ
มาแล้วพี่มาถึงด้านล่างแล้วลุยโคลนมา โอ้โหโคลนนี่อย่างโหดอ่ะ
อืม
แล้วเนี่ยเราอ้อมมา
เราต้องถ่ายรูปเก็บรูปนะครับทุกคนมา อ๋อสุดท้ายเรามาทางเดิมพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเราไปทางไหนวะฟังต้นไม้
มีขี้โคลนด้วย โอ้โห โอ้
ทางนี้ไปไม่ได้อ๋อเราต้องตรงไป
โอ้ โอ้
เดี๋ยวนะใจเย็น
ทางทรหดเกิน
โหดเกินอ่ะทาง
บ้าน บ้านลูกค้านี่คือเขาต้องการอะไรจากสังคม
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น รู้สึกว่ารถรถพี่ติดอีกแล้ว
ติดต้นไม้พี่ ติดต้นไม้ เฮ้ยไม่ไม่ไม่พี่
ใช่ไหม
ติดร่องไหม
เฮ้ยเผาขาดเชี่ยเผาขาดแล้ว <laughs> เกมเผาขาด
ไหน
เผาพี่หลุดออกมาเลย
หมอขอดูอาการหน่อยสิ
กระตุกจิต <laughs> เลย
มันติดติดร่องพี่ รถติดร่อง
ใช่ ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
เฮ้ย ดัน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 
ถอยถอยหน่อย
ดันวิกเตอร์ครับ ดันวิกเตอร์
พี่เผาขาดอะเกมดูเผาพี่ดิ เฮ้ย ไม่ขาดละ
เฮ้ย เออ มาแล้ว
เอาติดอะไรวะเนี่ย
พี่
ต้นไม้
ไม่ติดพี่ อ๋อ พี่ติดสะขอบสะพานพี่ ปาล์มชน รอพี่ รอพี่ไม้ติดขอบสะพาน
โอ้โหไปติดอะไรขนาดนี้
ชนเลยปาล์ม ดันออก
อ้าว ไม่มา ไม่ล้อล้อพี่ไม่ถึงดิน
เซยด้านข้างไว้หน่อย ใช่ไหมพี่พี่
ล้อล้อพี่ไม่ถึงดิน
พี่กดตัวคิวรัวๆพี่ พี่กดตัวคิวรัวๆ นั่นแหละพี่ นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้
นี่มันคือสเต็ป
ย สเต็ปสเต็ป โอ้โหอย่างโหดอ่ะ
เอาทุกคน มาอยู่กับเจ้ากวางเราต่อนะครับ
อ่า เจ้ากลัว ถ้าถ้าครับสุดท้ายติดที่งามไส้เลยนะ
ออกยากนะพี่ถ้าพี่ใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งขับอะพี่พี่จะขับง่ายมากเลยพี่ พี่ลองดูดิ
ว่า
ปาล์มทำความเร็วปาล์มตรงร่องนี้ปาล์มทำความเร็วเลย
ได้ไหมได้ไหม ปามาได้ปามาได้
รถผมได้อยู่แล้วพี่โอ้โหระดับรถเหนือแล้วอือหือ
อีระดับลบ
อื้อหือแล้วก็ติดแล้ว
แล้วตาไปแล้ว
ติดแล้วติดไหมติดไหม
แล้วก็ติดแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไม่
ติดแล้วเหรอ
เฮ้ยรถติด
อ้าวติดแล้วติดแล้ว
พี่รถผมติด
เดี๋ยวเราถอดถอดลูกไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอาจารย์เกมก่อน เดี๋ยวเราถอยไปก่อน
ล้อมันติดพี่
ฮะ
ล้อลูกมันติดพี่เห็นนะมันเกี่ยวกับสะพานอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังถอยไปช่วย
พี่เกมมีที่ยกยกของไหมครับ ที่เป็นรูปมือ ยกรถเลย
มันไม่มีอ่ะ มอดเราไม่ได้ลงไว้อะ
เมื่อวาน
นี่ไงดันได้แล้วพี่พี่ผมไปผมออกได้ละผมออกได้ละ
ที่พี่เกม
พอได้แล้วใช่ไหม
เออทำความเร็ว เอ้า
ได้ไหมเนี่ย
ถอยก่อนถอยถอย ถอย
อ๋อ
ถอยก่อนนี่
ติดติดอ๋อ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อย รถติดครับรถติด เอาเอา
หักขวาไปหักขวาไปหักขวาไป
สู้เขาสู้เขา
เออ มามามา
ลูกติดลูกติด
อืดอืดนืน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 
เออ นั่นแหละโอ้โห ให้สมกับสามศูนย์หน่อยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หืม อืมอืมลอยแล้วลอยแล้ว
รถพี่รถพี่ ไปแล้วไปแล้ว
ลอยแล้วลอยแล้วรถเขาลอยแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ต่อลูกแป๊บนึงกี้กำลังว่าจะถอยไปช่วย
นี่ลูกผมไหลลูกผมไหลลงดอยแล้วรถผมไหลลง อือหือมี
เทตรงไหนรู้ไหม
มีหอคอยด้วย
เอาไปเทตรงที่เราถมท่ออยู่
<laughs> ขับวนมาหลายสิบกิโล เพื่อไปเทที่จุดจุดเดิม อุ้ยจะตก มาทุกคนขึ้นรถเราต่อนะครับ
โอ้โหทางนี้โคตรชันบอกเลย
อือหือ
บอกเลยโคตรชัน
ตายตายตายจะไหวไหม
เฮ้ยมุมมองบั๊ก
ปั๊ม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 
อ๋อถ้าพี่กดมุมมองภายในมันจะล็อกแกน Y
อือหือดูผมเหยียบทีเข็มไม้พุ่งเลย
เฮ้ยไปทางไหนต่อวะเนี่ย โอ้โหนี่นี่เกมลุยคลองมาตรงนี้ นี่ใครจะเปลี่ยนยาง
อืมมีโคลนด้วย
มีมีร้านซ่อมจักรยานอยู่นะสำหรับใครจะเปลี่ยนยางสิบล้อ
อื้อหือ มันคืออะไรตรงไหนพี่
เนี่ย มาตามมา โอ้โห
โอ้ยทางดูทาง
ตรงนี้
ยอมใจทางจริงๆชนแล้วปั๊มชนแล้วชนแล้ว
เอ้ยเอ้ยลุดลุด โอ้เกือบเกือบไม่รอด
มีโคลนต่อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูสองคนได้ก่อน
โอ้
เอา
โห เขื่อนแตกด้วยนะตัวนี้
แต่ โอ้โหเจอตรงนู้นแล้วมาเจอตรงนี้นี่ยิ่งกว่าที่ผ่านมาอีก เนี่ย
ถอยมาก่อนปาล์ม
ไปได้สบาย
ถอยได้ไหม
ได้เปล่า ได้เปล่าได้เปล่า
เหมือน
<laughs> เราไปนี่ไม่รอเพื่อนรอฝูงเลยทุกคน
เหมือนว่า เหมือนว่าเหมือนว่าศักดิ์ชัยการโยธากำลังติดนะพี่
สักใจกันก็ได้ แต่พี่จอดรอที่กระท่อมปลายนา
มองไม่เห็นด้วยน้
เออเดินหน้าไป
มาได้เปล่า ได้เปล่าได้เปล่า กำลังติดเดี๋ยวเราไปดู
ำติดติดติดแล้วหน้าเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูศักดิ์ชัยการโยธาก่อน
เดี๋ยวพี่ดันนะ อือ ตุ้ม
คือเกือบตก
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ผมทำความเร็วละอือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอาจารย์เขาก่อนได้ไหม
อืมชิวๆอะครับก็ระดับรถเหนือแล้วครับโอ้โหแล้วมีต้นไม้อะไรเนี่ย
พี่ชิวๆนี่แหละ ดีแล้วที่พี่ผ่านไปได้แล้ว <laughs> ต้องมุดต้องมุดกิ่งไม้มา
อืม
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวเป็นตากล้องข้างทางให้
ปาล์มทำความเร็วปาล์ม
มาแล้วครับมาแล้ว
ปาล์มเร็ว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 
ที่ ตรงใต้ครับ
เร็วเร็วเร็วพี่ไหลแล้วพี่ไหลแล้วไหลแล้วพี่ไหลแล้วพี่ไหลแล้วพี่ไหลแล้ว
ตรงใต้เวียดทรงเหนือโอ้โหดิฟมาเลย
ไหลแล้ว รถรถไล่รถไล่
ตรงใต้อ้าวงามไส้
เรียบร้อยปาล์มแล้วขับเร็วเร็ว
เรียบร้อยตรงตรงเหนือแพ้ทรงใต้อ่ะ
ไม่พี่มันแค่แหกแค่แหกนิดหน่อยโอ้โหบอกแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
รถแรงโอ้โห
ไง
รถอินโดอะครับ
ตรงเหนือเกือบแพ้ทรงใต้
อืม
ไปไปเรา
ไม้อยู่โอ้พี่ไม้อยู่ล่างนู่นนะทุกคน
เอ้คลิปนี้โคตรมันเลย
ปาล์มขับเร็วเลยปาล์ม อืม
ไปไปเราเราเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเราเป็นหนูทดลองให้พวกเขาก่อน
มัน <laughs> เมื่อใช่พี่พี่คือ จี พี เอส พี่
ใช่
แล้วคือ เราขับวนนะครับไปถมที่เดิม
โอ้โหปาล์ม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 เอง
หาย เฮ้ยทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
ใช่พี่
โอ้โห เราก็อุตส่าห์นะ
อืม
ไปทางไหนไป
อืม
ไปไปเดี๋ยวเราไปที่เทเลยเมื่อกี้เรานึกว่ามันจะไปทะลุไง
มาทะลุนะสุดท้ายวนกลับมาที่เดิมครับโอ้โหโคตรโคตรสุดเลยครับ
ไป
ทุกคนมาเราออกถนนละ
เฮ้ยเราเราลงเนินนี่หว่าตัวนี้ เอาเราวนกลับมาหมู่บ้านเหรอเนี่ย
ใช่พี่เราลงเนินเนี่ยตรงก่อนทางขึ้นก่อนทางโค้งอ่ะตอนนี้
เอาเราวนกลับมาที่เดิมนี่หว่า อ๋อถ้าเราถ้าเราตรงขึ้นไปเนี่ยมันมันจะเป็นเป็นทะลุไล่หนึ่งกับไล่สองไง
คือ คือคือมันไปแคบนะครับ
ไปแล้วพี่ไปรอไล่หนึ่งไล่สองนะ
อ๋อ ที่มันไปทางไหนนอก
เห็นไปแคบไหมครับ
มาดิตามพี่ให้ทันตามพี่ให้ทัน
อืม อืมเหมือนว่าเราต้องเก็บรอบแล้วนะครับทำความเร็วแล้ว ช้าไม่ได้นะครับทุกคน
โอ้สู้พี่ไม่ได้หรอกเนี่ยรถพี่อย่างแรงอ่ะบอกเลย เราจะไม่ไปทางเมื่อกี้อีกนะ
ผมก็แรง อืม ผมก็แรงคือกันนั่นละ
ที่หายแล้วเราเลี้ยวมาผิดทาง
รถเรา
ใช่ไหมเนี่ย
ต้องซื้อรถใหม่เลย
เกม
ผมผมจี้ตูดพี่นะตามเสยตูดไปแล้ว
เรามาผิดทาง
เสยตูดเสยเสยตูดแล้วใต้ไปแล้วคันหนึ่งนะพี่
เกมเหรอ
เอ้าชนชนเฉยเลยเรามาเข้าซอยหมู่บ้านทำไม
เรียกไปไหน
เออสุดท้ายเราก็ต้องไปออกทางเดียวกับพี่ไม้ต่อนู่น
โอ้เมื่อกี้เราแบบว่าอะไรนะ
อืม
ไปไปลุยไปทดลองถนนมาครับทดลองสมรรถภาพรถมา อ่ะใครแซงพี่ได้พี่ให้ใครแซงพี่ได้พี่ให้สิบบาท
เอาละครับ อ๋อร้อยบาทได้ไหม
<laughs> เอาเวล่ะมาทางเดียวนะเฮ้ยชิบหายแล้ว
ผมมาได้เลยพี่
หายแล้ว
ผมทำความเร็วอยู่เนี่ย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
บอกบอกเลยว่ารถเนี่ยมันสุด
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ผมอยู่หลังพี่เลยจี้ตูดพี่อยู่เนี่ย
แล้วทางใต้แล้ว
อืม อืม
ไปทางเมื่อกี้เปล่า
เอาละครับ ฮีโน่ขึ้นไปแล้วของเราก็ตามต่อครับทุกคน
เกมวิ่งอยู่เท่าไหร่นี่
ก็ถ้าใครก็ถ้าใครชอบในคลิปแนวนี้ก็เม้นบอกบอกกันได้นะครับก็อาจจะทำต่อนะครับ ก็ถ้ากระแสตอบรับดีผมก็จะทำต่อเรื่อยๆเลยนะครับ
แล้ว
อืม
บอกโอ้ย อิซูซุตามเราไม่ทันครับตรงเหนือตรงเหนือแซงตรงใต้ไม่ได้
อะไรนะพี่
เฮ้ย
ตอนนี้ผมนำหน้าพี่แล้วนะ
อะไรนะโอ้โหลัดนี่หว่า โอ้
<laughs>
ชน โอ้โหขี้โกง
ผมรู้ทาง ผมเคยเล่นผม
โอ้โคตรขี้โกงเลย
ผมรู้ทางหลัก
โอ้โหอยาก
เกือบผมนึกว่า ผมนึกว่าผมจะตามพี่ไม่ทันนั่นน่ะ
แหมนะ
แต่ตรงนั้นโอ้โหรถอืดเลยพี่
นี่เมื่อกี้นะอุตส่าห์อุตส่าห์ชะลอให้นะเมื่อกี้เนี่ยไอเราก็สงสัยเอ๊ะทำไมมันไม่มาสักทีวะ
<laughs>
โอ้ที่ไหนได้ใช้ทางลัด
แสงเลย
โอ้ย
เอาละครับฮีโน่มาแล้ว มาครับทุกคน
ตามไม่ทันแล้วแหละ
ไหนพี่ไล่ไหนพี่
มาแล้วมาแล้วนี่แหละนี่แหละ แหละ
เราทำความเร็วครับเราแซงพี่ไม้ได้ครับแต่ว่าเราเป็น the winner ครับ
โอ้ย The Winner
เอาพี่เลี้ยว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 
แหม
ทางขึ้นเขา
เลี้ยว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 
เขาไม่กลาน
พี่ถึงก่อน
อืม ไม่ได้นะพี่
อ้าวถึงแล้วเนี่ยถึงที่เทรดิตแล้ว ยอดเวลา นี่เป็นไง ที่มีเอออน
อืม ฟาร์มมาถึงอย่างฟาร์ม
ผมไปเทตรงอื่นได้ไหม
ฮะ
เทตรงอื่นได้ไหม
อะไรนะ
ไปไปเทตรงอื่นได้ไหม
ได้ได้ได้แหลกเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไปเทข้างบ้านข้างบ้านก็ดีกว่า
โอ้ยลำโพงไม่เองนี่คิดจะดังก็ดังนะฟาร์มเนาะ <laughs> ตกใจเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่เปิดเพลง
<laughs>
ตกใจเลย
ลองเลยถึงกับลอง
ใจเย็นสิพี่คลิปยังไม่ทันปิดเลยอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวเราก็เปิดเก็บไฮไลท์ลง TikTok ดีกว่าพี่
เฮ้ยพี่ได้ไฮไลท์แล้วเมื่อกี้นี่ หลายไฮไลท์เลยแหละ
อืม
มันละทีนี้ พี่ตั้ง bitrate สูงด้วยโอ้โห เอช ดี
เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่ออ้ายตัวเด้อก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
เรายังไม่ได้ปก เลยนะอาจารย์
See you again ครับ
อาจารย์ได้ปกยัง
ผมได้ผมได้นะพี่ผมได้ตั้งแต่ผมขับลงดอย
เออพี่เออพี่พี่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่